จ้าพ่อแม่พี่น้องมือนี้ค่ำแล้วหกโมงแล้วสีผ้ากันไปตัดต้นคริสต์มาสจะ้ะมืดอ,อึดื้อปูไปตัดมาแล้วยา่ว่า,าบางงามมาสั่นก็เลยสีผ้ากันไปตัดใหม่มาฟังผู้เฒ่าเถียงกันข่อยหัวไาวสัน่นเออแต่งยังไงกักบบางงามดอกไปตัดไม่เพิ่นว่าเออก็เลยพผ้ากันไปตัดใหม่จะ้ะขับรถจากบ้านประมาณสิบห้านาทีนอไปหอดปลากับของปลาตัดต,ต้นคริสต์มาส ไปตัดของผู้อื่นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยตำรวจจับข้อเจ้าเด้อตัดปีละต้นสองต้นจ้ะตัดต้นไม้กัสิมีช่วงนาฮ้อนตัดต้นอ่าบานเฮากะเอินต้นยูคาลิปตัสดตอนนาฮ้อนมาสิีนช่วงหนาหนาเอาก็สิตัดอีกต้นหนึ่งก็คือต้นคริสต์มาสจ้ะเป็นต้นสนต้นสนบ้านเฮาก็เอิญต้นสนพี่น้อง ไปเบิ้งตอนตัดกันเลยจ้าทางเขาไปตัดจ้าเมือดเพามีหัดไฟทางเขาบานพักไปตัดอยู่บานพักเด้อพี่น้องเพาไปเด้อสวนเปลี่ยนใจไก่พูดเห็นหิมะป่ะจ๊ะหิมะสวยงาม ฮิมะจะหิมะนี่แล้วเขาเอิน่นหิมะหิมะจะหิมะนี่แล้วเขาเอิน่นหิมะหิมะหรือว่าสโน่นะคะหรือลูมี่นะคะหิมะค่ะหิมะเขาจุนฟูนตกบัวลายได้จ้ะนี่หัวจะต,ตกมือนี่อะได้รประมาณนี้อยากให้มันขาวไปหมด บ้านใดกับบะมี่ไฟดอกเขาจับบะมาเนาะมันหนาหนาวเป็นผู้ใดดมาได้บ้านพักเขาจัามาแต่หนาหอนโอ้ปูกัมยามาหอดแล้วหอดแล้วสอวงทถาไป,ไปเบื้องไปเบื้องพี่น้องไปเบื้อง เปิดไฟในรถโลดไป,เ,ปเห็น่เห็งนงเนาะนี่เดี๋ยวต้นนี่เดี๋คืองามเยอ่คือเอาต้นนี่โลดนี่เห็นบ่ะพี่นอ้องมืดเดี๋ยวคุณแม่ปรับขออนุญาตเปิดไฟสายก่อนนั่นมูมูมีสาม,มูมูอ,อนัน

Mä näytän juuri siinä, ei Mä toi on, Se on toi Joo, that is nice. On toinen. Tämä? Joo. To on toi. Onko kaunis mumu? No, on, jos siellä on toisellakin puolella. No, Mitä sen tietää. Kysy. Tästä mm. menee niin kuin ylöspäin enemmän ใช่ว่าไปฉายไฟฉายให้ปู่เดินไปลูกไปอมก็ตามมยตาออนออนพี่มาเนี่ยวนให้ชาหน่อยออนตาตาละมุมมุตูกัดชอออนเก้าหนิสต์มา ไม่ก uh ็ม huh. uh ัก็เปลี่ยนิว่าลูว่าลอ่าฮะอ่าฮะโอเคนี่คืสกูตออสสตูเลือกต้นยุจ่ะช่วยกันเลือกต้น

อู๋เันผู้ตัดก่ะเอาเสอลกอาเจ้าคือตัดแล้วแต่เป็นยังอันนี้ไหมอ่าฮาตัวสีนกเปียกปะปะเตดันนี่กระสีมาเลือกความเงาได้จ้ะว่าห้องสีเอาเงาเอาสันปันไหน on kolme. Sen mobiin mua pitkä. Niin, koska tää menee. Hei leo! Nyt kun nostaa käden pystyy vielä täytyy ne 20 senttiä ottaa Siinä on varat, Tuosta sitten? Niin. Mm. Saatko tässä vai? Kyllä mm. vähän. Kotonakin täytyy siihen mitata tarkemmin. Käyn katsomassa huomaa. Katsotaan nyt vielä, no, nyt on parempi. No Tuo kohta on hyvä. Puuta supii, puu huunoo. Tuon saipaamaan ja osan tein. Onko hyvä? On. Vuoksesta <laughs> katkee. Noin varmaan voi. Mm. -hmm. Nyt tästä ensin. No mitä kun se menee seinän puolelle, voi panna Ota niin. Tuosta kato, eihän tämmöisellä ole sen Niin, mutta tässä on kaksi näitä iskolonta. Mä otan nyt tuosta kumminkin sen ensin. Katsotaanko vielä toi? Ei katsota, katkaista enempää, kun tuostahan voi katkaista niin. Ihana. Mennäänkö tällä nyt sitten?